นะคะที่ ค้างไว้นะคะคือลาย ดอกสาหร่ายนะคะลายสาหร่ายทะเลนะคะวันนี้ก็ นำงานที่เป็นงาน แบบสวมมาให้แล้วนะคะรุ่นนี้นะคะรอบก่อนนู้นดาขึ้นเป็นสีดำวันนั้นรอบนั้นสีดำมานะคะรอบนี้มีสีมาเพิ่มด้วยนะคะก็เลยขอมาอัปเดตนะคะงานลายนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเนื้อผ้าคอตตอนดียังไงนะคะเดี๋ยวดาจะ ให้ดูงานใกล้ๆนะคะสำหรับลายนี้นะคะดาเรียกว่าลายสาหร่ายทะเลเพราะว่าตัวลายดอกเนี่ยเขาจะมีความเป็นลายสาหร่ายทะเลแล้วก็ตรงนี้ก็จะ เว้นเป็นรังผึ้งแบบนี้เนาะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับหน้าร้อนนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราใส่หน้าร้อนใช่ไหมคะใส่ลูกไม้เยอะๆอย่างแม้กระทั่งตัวที่ดาใส่เนี่ยก็อาจจะมีความแบบร้อนเนาะระบายอากาศได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นงานคอตตอนเนี่ยเขาจะระบายอากาศได้ดีกว่าแบบอื่นๆนะคะซึ่งลายนี้เนี่ยเขาก็จะมีความแบบโปร่งค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ลายนี้เนี่ยเป็นลายที่ระบายอากาศได้ดีกว่าลายอื่นๆแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวผ้าเนี่ยเขามีความที่บางและเบามากๆนะคะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยใส่สบายสุดๆเลยนะคะถ้าเป็นงานเสื้อลูกไม้ที่ใส่สบายเนี่ยดาก็จะแนะนำเป็นงานคอตตอนนะคะความสวยอาจจะสวยหรูไม่เท่ากับงานลูกไม้นะคะเพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันเนาะตัวอย่างเงี้ยเน้นความแบบ ใส่สวยหรูนะคะถ้าอย่างเงี้ยใส่สบายนะคะสวยด้วยเป็นแบบว่าทรงแบบน่ารักน่ารักใส่กับผ้าถุงอะไรเงี้ยใส่ระหว่างวันแบบใส่ทำงานหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะก็จะเน้นเป็นงานคอตตอนแบบนี้นะคะซึ่งลายนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่ออกมาช่วง ปีใหม่สงกรานต์นะคะช่วงประมาณนี้ก็ทำให้แบบ ใส่สวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรุ่นนี้เนี่ยเป็นงานที่เราเคยใส่สีดำลงแบบไปแล้วนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยมีหลายสีที่เข้ามาเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูนะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะวันนี้พร้อมกับราคาพิเศษค่ะ ราคาพิเศษไปเลย ลายสาหร่ายทะเลแขนตุ๊กตาคอถัง นะคะสาหร่ายทะเลนะคะลายนี้เรียกว่าลายสาหร่ายทะเลนะคะ แขนนะคะแขนตัวนี้คือใช้แขนตุ๊กตานะคะ แขนตุ๊กตานะคะก็จะเป็นทรงแบบนี้ อันนี้คือแขนตุ๊กตานะคะแล้วก็ใช้กระดุมนะคะข้างหลังแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้ 1,250 บาทนะคะซับด้านในมีนะคะซับด้านในมีติดตัวเลยนะซับด้านในคือใช้เนื้อผ้าคอตตอนเนื้อนิ่มมากๆนะคะเนี่ยใช้เนื้อผ้าคอตตอนเนื้อนิ่มนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะว่าจะแพ้หรือว่าอะไรอย่างนี้ไม่แพ้แน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นคอตตอนแท้ 100% เนื้อ